สวัสดีครับทุกคน ก็เดินเข้าไป กดเลยเอากดแล้ว
บอกเหี้ย
สวัสดีครับ
น้ำไม่ไหนน้ำอยากรู้นะ บอกใครใครอ่ะ
น้ำไม่เหี้ยเลย นิ่งจัด
ไม่กูน่าเลยอาร์ตแต่ว่าค่าเดิม
มาแล้ว
ใจกูใจนิ่งจัดนะกูยังไม่แก้มัน
ต้นหน
ทำไม ดีนะ ก้าวมึงหวั่นอ่ะมึงหวั่นไอ้ก้าวนี้หมดเลยหว่านตอนแรกไอ้เหี้ยอาร์มันจะออกแล้วไอ้เหี้ยกูบอกว่าเจน กูไอ้ก้าวมึงหวั่นอะไรวะ
เฮ้ยเอียนเอียนกูกูทำงี้เลยเราเขาบอกเขาได้บอก
เขาบอกเทกระเป๋าเฮ้ยอย่างนี้เลยไม่ได้อย่างนี้เลยไม่ได้
แบบนิ่งเลยไม่มีใครฟังกูเลย ปีท้ายปีท้ายปีท้าย
ขำทุกสามคำ
เออไอ้เหี้ยแม่งขำแบบขำตรงจัดเลย เต้นกันครับ มันไม่มีคน
ดูได้ไง
เข้าเวรกันครับ
ส่งไปดิ
โทรลงแม่
โทรมาด่ามันทำไมสื่อมวลชน เอ๊ะทำอะไรครับหนุ่มหนุ่มทำอะไรหนุ่ม เฮ้ยหนุ่มหนุ่มทำอะไรหนุ่ม ไอ้หนุ่ม
มันมีครูอยู่
โทษโทษโทษ
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเช็คก่อน
ดาว TikTok
มีดาว TikTok มาทำเต็นท์ให้เลยนะเว้ย
อันนี้คือถ่ายคลิปนะ TikTok วะเนี่ย
VLOG
VLOG
เศร้าจังเลย ได้เข้าเวรอันแรกอีกแล้ว ถึงสี่ทุ่ม
Merry Christmas we wish you
มึงลองส่องเข้าไปในป่าอีกรอบดิ เผื่อกูจะถ่ายติด
เอ๊ะ เอ๊ะส่งอะไรมองมาเปล่าเอ๊ะก็อะไรครับก็เอ๊ะเฮ้ยผีเพื่อนสิ เออ
นอนกันครับ จะไปเช็ดตูด
มึงมึงแดกมึงแดก ไม่เป็นไรกูกูกูมีนี่
มินี่เหรอใช่เพียบเลย
แต่นี่เหรอ เอ้ย อ้าวไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่มีนี่ แต่ถ้ามีมี่อ่ะ โอ้ใช่แล้ว
เยอะไม่มีพระจันทร์วะ ใครมีน้ำแข็งวะ
เนี่ยที่แบบกู
ป้องร้องไห้ด้วยครับป้องร้องไห้ด้วยป้องร้องไห้
จริงครับเฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์เหมือนเอ่อคนรู้จักผมเลย
ใช่ไหมแล้ว
อ๋อเออ
เขาเปลี่ยนเป็นสิบหก Pro แล้วครับ คนเดียวกันไหมเนี่ย
เวอร์ชันเก่า
เฮ้ยอะไรเรื่องอะไรครับโทรศัพท์อาร์ตไม่คุยเรื่องนี้
คุย
มิมี่
ตอนแรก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 ก็วันอาทิตย์จะไป open house
รู้รู้จะตากลับ
ไม่ไหวแล้วไป open house
โอ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยไป open house ตรงนี้เป็นไงวะ
รอรอเลยรอเลย
กูต้องใส่ชุดนี้ไปปะ
คือจะไปพูดเหรอ
ไม่ของกูของกูเราชื่อโอเปนฮาวายแล้วก็แบบดอกจัน
เดี๋ยว
question mark ใหญ่ว่าไปหรือเปล่าอาทิตย์นี้ไงที่จะถึงแล้ว
ว่า
มึงว่ามึงว่ายาวทันปะ
เอาดิ
ใส่วิก
มึงว่ามึงว่าอะไรยาวทันวะ เฮ้ย
ไม่แต่ว่าไปเราไปเราไปแบบ
ก็ไม่ได้น่าเกลียดกูไม่โดนตัด
ไปทำอะไรนะ
ก็ดีนะเว้ยดี
ไปไข่ไข่
เฮ้ยคนนี้เอ้าเอ้าเอาโชว์กล้องหน่อยน้อง
ต้องเห็นต้องเห็นต้องให้ต้องให้นิมนต์เรีย
ยังไงนะไปตัวไปเท้าเสร็จเราก็ไปเล่นวอลเลย์ต่อ
มีข้าวอยู่ข้างในนั้นด้วย
อะไรพวกนี้คืออะไร
อ่า
โอ้พ่อมึง ย่างไปทำไงอ่ะ
เกือบแล้ว
เจ้าจริงเหรอ
ใกล้เรามาข้าวมันมันมีน้ำไหลมา
น่าจะขาดมะนาว
สุกปะ
เฮียมีกิ่งไม้ด้วย
มันสุกหรือไม่สุกอะเพื่อน สุกแต่อ๋อแต่ไม่กินไม้
พูดเร็วพูดเร็ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
มันคนละเครื่องนี่เครื่องเก่า
พังเหรอ
ใช่ตรงนี้ก็แตก กำลังจะเดินทางกลับครับ ฝั่งนู้นคือฝ่ายรุก สนุกไหมครับ
อืม
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
อากาศหนาวหนาว
นี่ครับ มันจะมีฝั่งรุก ฝั่งรุกและฝั่งรับ รุกมันก็จะขยับมาแล้วก็รับก็จะไปฝั่งนู้นเลย มันไม่อยู่
เหี้ยเต็นท์หรือเหี้ยอะไรเนี่ย
มีใครอยากดูเจ็ตโบกี้ปะ
ลกชิบหาย เต็นท์กูยังสะอาดกว่าเต็นท์แม่งเลย คือมันขาวแล้วเนี่ย
ขาว
เทขาว
ขาว
ขาวเทขาว ขอที่ขอที่
มันต้องโดนแสงขาวนะ
ไม่ค่อยออกแย่ไม่ค่อยออกวะ
บอกว่ามันดอกไปก็ได้
ปีสามเลอะมากไหมครับ ไม่เลอะมากครับ
ใช้ได้ครับ
เออกดใจ
ใจได้ดิ
ปีสองเปียกไหมไม่เปียกครับ
เพื่อนอย่างเดียวนอนตอนไหนครับ
ครูโก้ครับ
แต่นอนแต่นอนก็ไม่นอนก็ได้นะ
ไปสี่วันสามคืนทำอะไรบ้างครับ
เยอะ
ไปดูดิพี่ไปดูเลย ห้านาทีรวม
ผ่านมาไวจังเลย จูๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นคดีให้กูต้องไปล้างล้วงส้วม
อ้าวห้องไหน โอ้โหใครไม่ปิดน้ำวะ น้ำท่วม ก๊อกก๊อก ออกไปแล้วอ่ะ ห้องน้ำรอดอครับ
เรียน เรียนเรียนเปิดเปิดก๊อกน้ำให้คุณหน่อยนี้ อ่างอาบน้ำนะต้องอ่างอาบน้ำนะ
ครับ มันก็เปิดอยู่ไม่ใช่เหรอ
เปิดอยู่แล้วครับอาจารย์
ตกท่วม แค่อ่ะ นี่ห้องนี้ห้องนี้ ห้องไหนอ่ะ ห้องนู้นห้องนู้นดิ นี่หรือเปล่า
เราออกแล้วมีคนเอาออก มีคนเอาออกแล้วนะครับโอเคครับผมไม่ต้องล้างส้วมแล้ว
อ่ะ แล้วนี่ตกพื้นของใครวะ
ฮะ
ตกพื้นของใคร รวมแล้วมือ เราไม่วิ่งฝั่งนู้นเหรอวิ่งฝั่งนู้นปะ
โอ้ยเสื้อเปียกเลยเฮีย
เฮ้ยตีกู
มั้ง
กูว่ามันสะอาดแหละ กูก็ว่าโดยเฉพาะตอน ลาดสามร้อยขันนะ ว้าแย่จัง
รองเท้ากูก็สะอาดแหละ
ขากูเปียกกันดิ
นี่คือน้ำที่เราใช้อาบน้ำกันเหรอวะ
เขาให้มา
อืมเมื่อกี้มึงเห็นปะ มันเอาแบบวืบวืบอะ
จบแล้วครับ เรียนจบแล้วโว้ย